สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ให้คำปรึกษาลูกจ้าง เกี่ยวกับการยื่นคำร้อง กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างเป็นเงิน สามหมื่น บาท นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายสิทธิชัยแล่นาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายณัฐแก้วเรียน นิติกรปฏิบัติการ ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ให้ได้รับเงินค่าจ้าง จำนวนหนึ่งราย เป็นเงิน ห้าพันสี่ร้อย บาท และในเวลา สิบสี่ นาฬิกา นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ได้ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมซุ้มกอ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายบุญช่วยหอมยามเย็น เป็นประธานวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร อำนวยความสะดวกให้ลูกจ้างยื่นคำร้อง ขอรับเงินสงเคราะห์ จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เพื่อส่งต่อให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานต่างจังหวัด จำนวนหนึ่งราย วันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นางสาวพุตานกำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายสิทธิชัยแล่นาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ กลุ่มเสี่ยงประเภทกิจการก่อสร้าง เพื่อรณรงค์ส่งเสริมการดูแลเฝ้าระวัง คัดกรองการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ โครงการก่อสร้างในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร จำนวน ห้า แห่ง วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร จัดประชุมชี้แจงการจัดทำระบบมาตรฐาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ จังหวัดกำแพงเพชร ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Cloud Meetings เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา มีผู้แทนสถานประกอบกิจการ เข้าร่วมประชุมจำนวน หกสิบห้า คน โดยมีนางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิด และบรรยายพิเศษเรื่อง นโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และการบรรยายวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ จากสภ.เมืองกำแพงเพชร สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค หก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร และในเวลา สิบนาฬิกา นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัดครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมซุ้มกอ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายบุญช่วยหอมยามเย็น เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนสิงหาคม ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา เก้า นาฬิกา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ซึ่งในการประชุมกรมครั้งนี้ เป็นการประชุมผ่านระบบทางไกล จอภาพวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ในเวลา สิบ นาฬิกา นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นางสาวพุตานกำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายณัฐแก้วเรียน นิติกรปฏิบัติการ และนายสิทธิชัยแร่นาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ประเภทกิจการก่อสร้าง เพื่อรณรงค์ส่งเสริมการดูแลเฝ้าระวัง คัดกรองการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ โครงการก่อสร้างในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร จำนวน สี่ แห่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญในรอบสัปดาห์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ